คณะนักโบราณคดีจีนค้นพบซากโบราณซึ่งมีความเก่าแก่อยู่ระหว่างยุคราชวงศ์ซ่งปี 960 ถึง 1279 จนถึงยุคราชวงศ์หยวนปี 1271 ถึง 1368 ในเมืองอันหยางมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีนโดยมีข้อสันนิษฐานว่าซากโบราณนี้อาจเป็นอาณาบริเวณของเรือนที่พักอาศัยของผู้พิทักษ์สุสานเฉาเฉา หรือโจโฉในช่วงยุคราชวงศ์ซ่งเหนือปี 960 ถึง 1127 สถาบันมรดกวัฒนธรรมและโบราณคดีมณฑลเหอหนานระบุว่ามีการค้นพบทางระบายน้ำใต้ดินและซากสถาปัตยกรรมแบบก่ออิฐที่ซากโบราณแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของสุสานโจโฉบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์จีนผู้โด่งดังรวมถึงโบราณวัตถุหลายรายการเช่นเครื่องเคลือบเหรียญ เครื่องเคราเพื่อความบันเทิงและวัสดุก่อสร้างโจลี่กางผู้ช่วยวิจัยประจำสถาบันกล่าวว่าลักษณะของโบราณวัตถุและทางระบายน้ำที่ขุดพบทำให้สันนิษฐานได้ว่าซากโบราณนี้ไม่ได้เป็นของสามัญชนทั่วไปกอบด้วยข้อมูลที่รวบรวมจากบันทึกทางวรรณคดีทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า ซากโบราณนี้อาจเป็นอาณาบริเวณของเรือนที่พักอาศัยของผู้พิทักษ์สุสานโจเสริมว่าการศึกษาวิจัยภาคสนามในอนาคตอาจช่วยให้เข้าใจบทบาทของสถานพำนักโบราณแห่งนี้เพิ่มขึ้น และจะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางประวัติศาสตร์รอบสุสานเฉาเฉาทั้งนี้โจโฉนี่เป็นรัฐบุรุษขุนศึกกวีชาวจีนเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สามก๊กของจีนมีความโดดเด่นด้านไหวพริบดีเยี่ยมสติปัญญาเหนือคนทั่วไปเป็นอัครมหาเสนาบดีแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกราวค.ศ. 25 ถึง 220 และเถลิงอำนาจในปลายราชวงศ์ฮั่น